รักข้ามโขงชื่นมื่นนะครับหนุ่มไทยสาวลาวนะครับ หลายคนแชร์คลิปมาให้ผมเบิ่งนะครับเนาะ อ่าบางคนก็ข้ามไปหาสาวที่ตัวเองจีบอยู่ บางคนก็ส่งดอกไม้ผ่านช่องต่างๆเข้าไปนะครับ นี่แหละครับ หนุ่มไทยสาวลาวเป็นไม้เบื่อไม้เมาหลายคนยังจีบกันอยู่นะครับ ดูใจกันไปก่อน คุยกันไปก่อน ปัดดากกันไปก่อนแล้วครับเข้าเอินนะครับนะ บางคนก็ไปขอไปหมั้นนะครับ หลายๆคนก็ถามผมว่ามันแม่นบ่ไอ้บีเขาไปหมั้นไปขอ มันเป็น กลยุทธ์ของหนุ่มไทยหรือสาวลาวบางคนบางท่านนะครับเนาะผมใช้คำว่าบางคนนะครับ ก็คือกันบ่อยากให้คนอื่นไปหาไปจีบก็มีนะครับนะ ที่จริงการหมั้นการขอมันต้องเป็นวิธี ถูกต้อง ของ อ่าพื้นบ้านหรือประเพณีของบ้านนั่นๆนะครับบ่แม่นสิไปบอก แม่ผู้สาวหรือ ทำกับข้าวกินเล็กๆน้อยๆบอกหมั้นกันมันบ่แม่นครับมันต้องมี พาขวัญนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องตกใจครับนะ หลายๆคนเห็นในโซเชียลว่าบางคนก็ไปหมั้นบางคนก็ไปหาสาว ที่ตัวเองจีบอยู่ บางคนก็ฝากดอกไม้ไปวันวันวาเลนไทน์ก็ธรรมดาครับนะ อยู่ในกทมหนุ่มไทยสาวลาวจีบกันแฮงหนักกว่านี้ครับแชร์ผมมาเบิ่งนะครับเนาะแฮงฝากของขวัญแฮง พากันไปกินกุ้งเผาทะเลเผาที่สาวลาวบ่เคย ที่เคยมักนะครับบ่เคยกินพวกอาหารทะเลครับนะบางคนเขามักแบบนี้ไปเที่ยวทะลงทะเลกันนะครับส่งภาพส่งคลิปมาเยอะแยะ แต่หนุ่มไทย ที่ตั้งใจข้ามไปหาสาวลาวนี่โอ้ น่าเห็นใจแล้วก็น่า น่าเห็นใจครับนะคือทุ่มทุนเต็มที่นะครับนะ ไปหาแต่ละอย่างแตกต่างกันไปบางคนก็ไปหา สาวแบบบ่ผูกพันนะครับบางคนก็ไปหาสาวที่ตัวเองส่งเงินให้ทุกเดือนนะครับ ก็น่าจะผิดหวังหรือสมหวังก็บ่รู้นะครับก็เบิ่งกันไปยาวๆนะครับเนาะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่ารอ ไปก่อนนะครับนะดูใจกันไปก่อนเห็นหลายๆคลิปอยู่ครับเนาะ หนุ่มหลายๆคนก็ส่งดอกไม้ส่งเงินส่งโทรศัพท์ บ่เปิดเผยในคลิปก็หลายนะครับนะ แบบบ่อยากเปิดเผยตัวตนเฮ็ดแบบลึกลับนะ ก็หลายนะครับเพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสาวลาวมันก็ หลายคู่หลายคนครับมัน เยอะแยะนะครับนะการจีบกันเห็นใจหนุ่มไทยที่ ต้องการจะได้สาวลาวมาเป็นเมียอยู่ครับ โดยเฉพาะหนุ่มสิงห์เฒ่า อยากได้สาวส่ำน้อยนะครับมันบ่สมหวังว่าผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันบ่สมหวัง อย่างมากนะ ได้เป็นแค่กิ๊ก เป็นแค่คนคบคนพูดคุย คนเว้าคนล่มนี่แหละครับ คือคนลาวเขาเว้าล่มกันคุยกันนี่แหละ คือผมเนี่ยนะครับ อยู่กับคบหากับน้องคนหนึ่งกันก็ ธรรมดานะครับแบบ อีหยังล่ะเป็นเป็นได้แค่กิ๊ก มันจีว่าแต่งดองกันเป็นผัวเมียกันมันบ่ได้ อ่าผมบ่ต้องเชื่อผมครับ ให้ท่านได้ไปพบเจอโดยตนเองท่านจะบอกว่าเออบางทีมันเฮ็ดคอนเทนต์ มันแม่นของมันตัวข้อมูลมันแน่นอนตัวนี้ครับผมเทียบเคียงหลายๆคนเนี่ยครับบ่แม่นผมสิ อยู่ๆออกมาเว้านะครับนะ ถามว่าเว้าเพื่อหยังผมก็จะเว้าคือเก่าแหละครับเพื่อบ่อยากให้หลอกต้มกันเพื่อบ่อยากให้หลงงมงาย อย่ามั่นใจในตัวเองนะครับสิงห์เฒ่าทั้งหลายบ่ว่าสิงห์เฒ่าไทยเฒ่าลาวนะครับอายุห้าสิบ หกสิบ มุ่งมั่นไปจีบสาวลาวส่ำน้อยอายุสิบแปด สิบเก้า มันบ่สมหวังหรอกครับ ท่านจะไปมอบของขวัญโทรศัพท์วันวาเลนไทน์ไปมอบช่อดอกไม้คือจังหนุ่มสาว สิบเจ็ด สิบแปดปีนี่มันบ่เข้าท่านะครับนะ บางคนก็ข้ามไปหานะครับไปฮอดถึงฮอดเฮือนก็ทำถูกต้อง แต่ว่าจะ ได้ใจน้องก็บ่นะ ผมเบิ่งเลยครับนะ ขามท้ายถ้ำ บางคนก็บ่อยากให้ถ่ายทำบ่อยากให้ออกโซเชียล แต่บางคนเขาก็อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวนะครับ ไปแบบลึกลับมันก็บ่ลึกลับ พอถ่ายทำออกมาแวบๆแวบๆก็เบิ่งออกแล้วครับ ว่าสาวลาวเขาบ่สนใจ ถ้าสนใจเขาต้องมาเนี่ยมีสนิทสนมไปแบบคือผมเนี่ย ไปแบบคือจังเสียบางคนนะครับไปแบบ เท่าได้เท่ากันนะจะไปกรุงเทพ สิไปลาวเหนือลาวใต้ไปวัดไปว่านะครับนะ เอาพ่อแม่เขาไปนำก็ดีเอาญาติเขาไปนำก็ดีไปสองคนก็ได้นะครับ อันนี้บ่ได้เลยครับนี่ นะครับเข้าใจนะครับนะเพราะฉะนั้นประเพณี ของสปป.ลาวเนี่ยเคร่งครัดเลยครับถ้าไปอยู่บ้านเขาเนี่ย ท่านจะไปใส่สองต่อสองบ่ได้เลยครับเนาะบ่ได้นะแต่ก็ตามมาไปป่วยเมีย ถูกปรับถูกไหมเลยครับ บ่คือไปอยู่ไทยนะบ่คือสาวลาวกับหนุ่มไทยมาอยู่ทำงานในไทยไปนำกัน เท่าใดเท่ากันนะไปใส่ก็ได้นะครับเนาะ ผมบอกให้เข้าใจแบบนี้นะครับ เข้าใจบ่ครับว่า มันบ่อิสระ แม่นสาวลาวมีใจให้หนุ่มไทยกลับไปใส่สองต่อสองบ่ได้ ได้อยู่คันแอบไป อยู่สปป.ลาว แต่ว่าไปเจอลานไปเจอด่านเจอหยังนั่งรถไปสองต่อสองมันอันตรายเลย มันต้องมีคนไปนำนะครับนะ ประสบการณ์ตรงจากผมเลยครับบ่ต้องไปบอกใครนะครับ ผมเคยไปกับน้องฮักคนหนึ่งนี่ ไปเจอด่านอยู่ทางเขา เซโนนะครับนะ ออกจากหลักสามสิบห้ามาจากหมู่บ้านเขาเนี่ย ที่เขาในตัวเมืองเซโนใกล้ตลาดแลงนะ นั่นแหละครับ เขาถามเลย นะคันบอกไปกวนเมียกันเรียบร้อยถูกปรับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยสาวลาวเนี่ยนะครับ ต้องแอบคบ แต่ยังไม่ได้แต่งงานต้องแอบคบ นะบ่แอบก็ซ้ำแอบนะ นอกจากมาอยู่ในไทย เข้าใจว่าครับผมบอกแบบนี้ครับมันจะถือปรับไหมนะครับนะ เพราะฉะนั้นที่เห็นหนุ่มไทยสูงวัยหรือสาวลาววัยทีนมอบของขวัญให้กันอย่างชื่นมื่น ผู้สาวเขาบ่ได้มักแต่ว่าเขาชื่นมื่นเรื่องพวกสิ่งของโทรศัพท์เงินทองดอกไม้นะครับเขาพอใจแบบนั้น แต่ว่าในใจเขาเนี่ยบ่ได้มักสิงห์เฒ่าไทยครับ ผมบอกเลยเลยว่าบ่มีคู่ใดต่อไปนี้จะสมหวังนะครับ หายากร้อยคู่มันต้องมีคนเดียวสองคนเท่านั้น หนึ่งคู่สองคู่เท่านั้นยังจะหายาก นอกจากท่านจะ บ้าบินมอบเงินมอบสร้อยคอทองคำ มอบค่าสินสอดมหาศาลก็จะแต่งดองนำเจ้า แต่งไปเขาจะอยู่นำได้นำเจ้าจักปีสองปีหรือว่าก็บ่รู้ สินสอดทองสามบาทเงินสามแสนนี่เขาเอาแน่นอน แต่ว่าเขาจะอยู่ได้ถึงปีสองปีสามปีหรือเปล่าไม่รู้ นะครับมันก็มีแค่นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรักต่างวัย อายุมันห่างกันนะมันเป็นไปได้ยากนะครับนะ สาวเขาบ่กล้าควงผู้เฒ่า บอกง่ายๆนะครับนะ ต้องแอบอยู่แอบกินนะครับนะ แอบเป็นกิ๊กเป็นกัก นัดเจอกันมองนั้นมองนี่ชั่วคราวได้นะครับ จะไปควงออกหน้าออกตาเนี่ยเขาสังคมนี่ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แต่ว่าอยู่ไทยเนี่ยอาจจะได้ เขาบ่บ่บ่มีใครรู้จัก กะเขาถามก็แค่เป็นลูกเป็นพี่น้องกันเท่านั้น แต่ว่าก็ไปอยู่ลาวหรือคนไทย แล้วกับสาวลาวเนี่ยเขามองอย่างเดียวคือสามีภรรยาเลยครับ ผมมีแต่คอหักอายหักจะไปแบบนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับที่ เห็นสาวลาวได้ดอกช่อดอกไม้จากสิงห์เฒ่าไทยหรือสิงห์เฒ่าลาว เรื่องธรรมดานะครับนะ สงกรานต์จะได้ของขวัญหลายปีใหม่บ่ต้องตกใจนะครับนะ อ่าบางคนไปหาหอดถึงหอดเนี่ยเราซ่าน ถ้าเขาเอาเลยเบิ่งเบิ่งยักเบิ่งดาตาเดียวก็ออก นะปิดตาข้างเดียวเบิ่งก็ออก นี่เขาบอกเอานะครับผมเห็นแล้วในคลิปนะ ที่ท่านผู้ชมแชร์มาเฮฟวี่คู่นี้ คือแล้วคือแล้วเลย เบิ่งสว่าข้อหน้านะ จากประสบการณ์ในการทำคลิปโดยตรงเลย บ่ต้องเชื่อผมติดตามตอนต่อไปนะครับสิงห์เฒ่าไทยคนใดไปจีบสาวลาวสักหน่อยไปทีนนะครับนะ อายุห้าสิบหกสิบเอง กับสาวที่เจ็ดสิบแปดยาก แต่ว่าแอบกันบิดกิ๊กกันนี่ได้นะครับนะเข้าใจตรงกันบ่ครับนะเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าลงไทย รอกันไปก่อนคบกันไปก่อนโอนกันไปก่อน หมดตัวกันไปก่อนสวัสดีครับ